วันชัยกูล สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้วันจันทร์ที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า วันจันทร์วันแรกเลย คาบแรก teacher ก็เข้าสอนวิชาการงานอาชีพ ป สี่ นะคะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆเตรียมสมุด เตรียมดินสอ เตรียมปากกาแล้วหรือยังคะ อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ อ่า จำได้ไหมคะว่าแบบฝึกหัดที่เราเคยทำค้างกันไว้นะลูก อ่า อันนี้คือเราเคยทำแล้วไม่ยาก เดี๋ยว teacher ทำไปทีละข้อแล้วก็ทบทวนไปอีกรอบนึงนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่สิบสองนะคะ เปิดไปหน้าที่สิบสอง อ่า หน้าที่สิบสอง จะมีรูปสองรูปที่ขึ้นให้หนูนะคะลูก เห็นไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนเปิดแล้ว เดี๋ยว teacher พาทำไปทีละข้อนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง เขาให้นักเรียนสังเกตภาพ อ่า สังเกตภาพ คือภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองที่มีกรอบสีม่วงแล้วก็กรอบสีเขียว อ่า นักเรียนเห็นไหมคะว่า ภาพที่หนึ่ง รองเท้ามันเป็นยังไงคะ อ่า รองเท้ามันสกปรกใช่ไหมคะ รองเท้ามันสกปรก แต่ภาพที่สองคือรองเท้าสะอาดใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ในภาพที่หนึ่งมันเกิดจากการกระทำใด เราไปดูเลย เกิดจากการกระทำที่เราใช้งานแล้ว แล้วเราเป็นยังไงคะลูก เราไม่ได้ซักทำความสะอาด เห็นไหมคะ มันก็จะดำสกปรก แบบนี้น่าใช้ไหมคะ อ่า แบบนี้ไม่น่าใช้ อ่า ทีนี้เรามาดูภาพที่สอง นักเรียนดูภาพที่สองนะคะ ภาพที่สอง อ่า เกิดจากการกระทำใด อ่า เกิดจากการกระทำที่เราใช้งานแล้ว นักเรียนใช้งานแล้ว แต่เราเป็นยังไงคะ ทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ อ่า เราใส่แล้วเราเอามาซักบ่อยๆ เป็นยังไงคะ มันก็สะอาดน่าใช้ ใช่ไหมคะ อ่า เสร็จไปแล้ว ข้อที่สอง ง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ่า ต่อไปข้อที่สามนะคะ นักเรียน ข้อที่สามเขาบอกว่า นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรต่อภาพที่หนึ่งและก็ภาพที่สอง อ่า เราดูจากภาพที่หนึ่งแล้วเราต้องรู้สึกยังไง รู้สึกว่ารองเท้า เอ๊ะ มันเป็นยังไง อ๋อ มันยังน่าใช้อยู่ ใช่ไหม อ่า มันเป็นรองเท้าที่เป็นยังไงคะ สกปรก มันไม่น่าสวมใส่ใช่ไหมคะ แต่พอมาดูภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นรองเท้าที่เป็นยังไงคะ สะอาด น่าใช้ น่าใส่ใช่ไหมคะ อ่า แล้วทีนี้ข้อที่สี่มันเชื่อมโยงมาที่ข้อที่สี่ เขาบอกว่า ถ้านักเรียนจะเลือกนำของใช้ส่วนตัวจากภาพนะ จากภาพที่หนึ่ง ภาพที่สองที่เราดูไปเมื่อกี้ อ่า ถ้าเราจะเลือกใช้ เราจะเลือกใช้ภาพไหน ถ้าเป็นตัวนักเรียน นักเรียนจะเลือกใช้ภาพไหน ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สอง อ่า ถ้าถามกับ teacher teacher จะใช้ภาพที่สอง เพราะสะอาดพร้อมใช้งานต่อ พร้อมต่อการสวมใส่ที่จะใส่ไปไหนมาไหนได้ อ่า แน่นอนแหละ ถ้ามันสะอาดมันไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะ นี่แหละสำคัญเลย อ่า เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะหน้าสิบสอง เป็นไงคะ ง่ายไหม อ่า ง่ายใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูที่หน้าสิบสาม อ่า นักเรียนเปิดมาที่หน้าสิบสาม หน้าสิบสามของ teacher เป็นแบบนี้ ให้นักเรียนเปิดมาที่หน้าสิบสามแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดู อ่า เขาให้นักเรียนจับคู่ของใช้ส่วนตัวกับวิธีดูแลรักษาให้สัมพันธ์กัน โดยการเขียนตัวอักษรหน้าข้อความที่เรากำหนดให้ อ่า ที่เขากำหนดมาให้เป็นช่องว่างแบบนี้นะคะ อ่า เรามาดูเลยทีละข้อเลยทีละข้อ ข้อไหนไม่ได้เราก็ข้ามไปก่อน ค่ะอ่ะเรามาดูนะคะกอไก่ กอไก่ใช่ไหมคะ อ่าเขาบอกว่า ให้นักเรียนซักทุกวัน ตากให้แห้งแล้วก็พับเก็บไว้อ่ามันน่าจะเป็นอะไร หวีแปรงสีฟันปลอกหมอนแก้วน้ำผ้าเช็ดหน้า อ่า ผ้าเช็ดหน้า เราควรซักทุกวันอ่าซักเสร็จเราตากให้แห้งเพื่อที่เราจะนำมาใช้ในครั้งต่อไปหรือมันแห้งแล้วเราควรพับเก็บไว้ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดู ข้อขอไข่เขาบอกว่า เปลี่ยนใหม่เมื่อครบหนึ่งปี เอ๊ะเราต้องเปลี่ยนแก้วน้ำเมื่อครบหนึ่งปีหรือเปล่า ปลอกหมอนหนึ่งปีเราเปลี่ยนหรอใช่ไหมอ่า ถ้าเรายังไม่แน่ใจ เราข้ามไปก่อนไปดูข้อคอควาย คอควาย เขาบอกว่าควรที่จะซักอย่างน้อยเดือนละสองครั้ง อ่านักเรียนไปดูสิคะว่าอะไรที่เราควรซัก เดือนละสองครั้งอ่าปลอกหมอนอ่าไม่ว่าจะเป็นปลอกหมอน ผ้าห่มผ้าปูที่นอน ใช่ไหมคะ เครื่องใช้ต่างๆที่เราใช้เป็นเครื่องนอนอ่าเราควรนำมาซักอย่างน้อยเดือนละสองครั้งหรือนำออกมาผึ่งแดดอ่าให้มันออกมาเจอแดดบ้างอย่างน้อยเดือนละสองครั้ง อ่าต่อไปงองูงองูงองูเขาบอกว่า ล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานและก็น้ำเปล่า นักเรียนมาดูเลยค่ะว่า อะไรบ้างที่เราควร ล้างด้วยน้ำยาล้างจานอ่า ควรจะเป็นแก้วน้ำใช่ไหมคะ มีใครเอาแปรงสีฟัน ล้างด้วยน้ำยาล้างจานมีไหมอ่าไม่มีนะ อย่าหาทำเด้อ อ่าทีนี้นักเรียนมาดูนะคะว่า แก้วน้ำเมื่อเราใช้น้ำยาล้างจานเสร็จเราควรล้างด้วยน้ำสะอาดอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งเพื่ออะไรคะเพื่อไม่ให้น้ำยาล้างจานตกค้างและ ไม่ให้มีกลิ่นของน้ำยาติดนะคะอ่าทีนี้เรามาดูข้อจอจานจอจานนะคะเด็กๆอ่าจอจานจอจาน จอจานเขาบอกว่า ล้างให้สะอาดหลังใช้งานทุกครั้งและก็ไม่ควรเก็บรวมกับผู้อื่นอันนี้ควรเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากแป้งสีฟันอ่าแป้งสีฟันแป้งสีฟันเป็นของใช้ส่วนตัว เมื่อเราใช้เสร็จเราก็ต้องเก็บล้างให้สะอาด แปรงสีฟัน เปลี่ยนกันแปรงได้ไหมลูก อ่ะสมมติว่า อ้าว แปรงสีฟันหนูหาย เอาของพี่มาใช้ได้ไหมคะ เอ๊ะ หรือว่าของพี่หาย ยืมของน้องก่อนก็แล้วกัน แบบนี้ได้ไหมคะลูก อ่า ไม่ได้นะคะ อ่ะ สุดท้าย สุดท้าย เขาบอกว่า ให้ดึงเส้นผมออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำสบู่อุ่นๆ อ่า หวี เหลือสุดท้ายแล้วหวี ทุกครั้งที่นักเรียนหวีผมเสร็จนะคะ ให้นักเรียนดูด้วยว่าหวี เอ๊ะ มันมีเส้นผมติดหรือเปล่า ถ้ามันมีเส้นผมติดนักเรียนก็อ่าควรดึงออก ควรเก็บเส้นผมออกจากหวีก่อนนะคะ อ่า ข้อนี้เสร็จหรือยังคะลูก ยากไหมคะ ยากไหม อ่า ถ้านักเรียนเสร็จแล้ว teacher ขอไปข้อที่ห้าเลยนะคะ อ่า ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเขาบอกว่าให้นักเรียนแยกตัวอย่างของใช้ส่วนตัวของตนเองมาหนึ่งอย่าง อ่า เป็นแปรงสีฟันก็ได้ เป็นหวีก็ได้ แก้วน้ำก็ได้ที่เราเพิ่งทำแบบฝึกหัดไปเมื่อกี้ ให้นักเรียนยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่าง แล้วก็วาดภาพระบายสีประกอบสวยงามนะคะ อ่า ถ้า อ่า ถ้า teacher จะยกตัวอย่าง อ่า ของ teacher เลย teacher จะยกเป็น อ่า ผ้าเช็ดตัวที่สะอาดพร้อมใช้งานแล้ว teacher จะยก teacher จะยกเป็นผ้าที่สะอาดพร้อมใช้งาน อ่า นั้นเราไปดูเลยว่าข้อ ห้าจุดหนึ่ง มันเป็นยังไง อ่า เห็นไหมคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สิบสี่ หนูเห็นหน้า สิบสี่ ไหมลูก อ่า เปิดมาให้มันเหมือนหน้ากับของ teacher นะ อ่า ข้อที่ สิบสี่ อ่า เรามาดูข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง เขาถามนักเรียนว่า เพราะเหตุใดของใช้ส่วนตัวชนิดนี้ นักเรียนจะต้องดูแลรักษา เพราะอะไรคะ อ่า เพราะว่ามันเป็นของใช้ส่วนตัวที่เราใช้ประจำ อ่า ผ้าเช็ดตัว ที่เชื่อผ้าเช็ดตัวใช่ไหมคะ อ่า มันเป็นของใช้ส่วนตัวที่ใช้ประจำ เราควรทำความสะอาดเพื่ออะไร เพื่อป้องกันเชื้อโรค อ่า ทีนี้มาดูข้อที่ ห้าจุดสอง เลย ห้าจุดสอง เขาบอกว่า นักเรียนมีวิธีดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวในภาพตัวอย่าง อ่า ที่นักเรียนเลือกมา อ่า นักเรียนมีวิธีการดูแลยังไง อ่า teacher เลือกผ้าเช็ดตัวมาใช่ไหมคะ อ่า teacher ก็จะมีวิธีการดูแลรักษาก็คือ teacher ก็จะซักทุกสัปดาห์ ซักผ้าเช็ดตัวทุกสัปดาห์ แล้วก็ทุกครั้งที่ใช้เสร็จเราก็นำมาผึ่งแดดให้แห้งก่อนที่นำเราจะนำไปใช้งานครั้งต่อไป ใช่ไหมคะ อ่า อาบน้ำตอนเช้าแหละ อ่า ตอนเช้าเราก็ต้องเอามาผึ่งแดดให้แห้งเพื่อใช้ในตอนเย็นอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ มีใครอาบน้ำครั้งเดียว อ่า มี ทุกคนอาจ ทุกคนอาจจะแอบยกมืออยู่ ใช่ไหม อ่า ทีนี้เรามาดูข้อที่ ห้าจุดสาม ห้าจุดสาม นะคะนักเรียน หลังจากการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวในภาพ อ่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าถูกวิธีไหม ถ้าเรามีการดูแลรักษาอย่างถูกวิธี มันจะมีความรู้สึกยังไง อ่า เราก็รู้สึกว่าของใช้ส่วนตัวของเราทุกชิ้นแน่นอนสะอาด ปลอดภัย น่าใช้ ใช่ไหมคะ อ่า เรามาดูหัวข้อ ห้าจุดสี่ นะคะลูก ห้าจุดสี่ เขาบอกว่าถ้านักเรียนดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวอย่างถูกวิธีจะส่งผลดียังไง จะส่งผลยังไงกับนักเรียน ถ้าต่อตนเองอะลูก ต่อตนเอง แน่นอนปลอดภัยจากเชื้อโรค ถ้าเราทำถูกวิธีทุกอย่าง อ่า เราก็จะไม่เป็นเชื้อโรค ไม่เป็นโควิด อ่า ล่าสุดโควิดมา ใช่ไหมคะ ต่อไป ถ้าต่อครอบครัวล่ะลูก ครอบครัว สมาชิกในครอบครัวของเราก็จะไม่เป็นโรคติดต่อในครอบครัวใช่ไหมคะ อ่า เวลาเราอาจจะเป็นโรคติดต่อ อาจจะไม่รุนแรงหรอก แต่ถ้าเราใช้ของร่วมกัน เป็นยังไงคะ ติดกันไหมคะ ติดนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ใช้ของที่มันเป็นของส่วนตัวของเราร่วมกับผู้อื่นนะลูก อ่า ต่อไปให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า สิบห้า เห็นไหมคะ หน้าที่ สิบห้า อ่า ข้อที่หกใหญ่ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะทีละข้อ อ่า เขาบอกว่านักเรียน อ่า อันนี้คือเขาให้นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวลงในแผนภาพความคิด อ่า ลงในแผนภาพความคิด ดูนะคะ อ่า วิธีการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว อ่า มันมีอยู่สี่ข้อ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างก็ได้เนาะ teacher จะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งว่า แปรงสีฟัน แปรงสีฟัน วิธีการดูแลรักษาควรดูแลรักษายังไง อ่า แปรงสีฟันนะคะ เราต้องล้างให้สะอาดหลังใช้งาน อ่า ที่เราเรียนผ่านมาเมื่อกี้ อ่า ห้ามลืมนะ สอง หวี หวีเป็นยังไงคะ ทุกครั้งที่เราใช้หวีเสร็จ เราต้องเอาหวีมาดูก่อนว่ามีเส้นผมไหม ถ้ามีเส้นผมติดอยู่ให้เราเอาผมออกก่อนนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สาม แก้วน้ำ แก้วน้ำล้างให้สะอาดทุกครั้ง ล้างด้วยน้ำยาล้างจานแล้วเราก็นำไปล้างน้ำเปล่า หรือล้างอย่างน้อยอ่ะลูก สองถึงสาม ครั้ง เพื่อไม่ให้มีฟองของน้ำยาล้างจานหรือคราบน้ำยาล้างจานติดแก้ว แล้วก็ไม่ให้มีกลิ่นของน้ำยาล้างจาน อ่า สุดท้าย เครื่องนอน เห็นไหมคะ เครื่องนอน เครื่องนอนทุกอย่างเลย หมอน ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน อ่า อาจจะเป็นปลอกหมอนข้าง ใช่ไหมคะ เราควรนำมาทำความสะอาดนะคะ เดือนละสองครั้ง อ่า นักเรียนเสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังลูก อ่า ถ้านักเรียนเสร็จแล้ว ถ้านักเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือ อ่ะ ยังอยู่หน้าเดิม ยังอยู่หน้าเดิม แต่มันเป็นหัวข้อ อ่า หัวข้อ แต่มันเป็นหัวข้อที่ต่อกัน teacher กว่าหนูไม่เห็นในหนังสือ teacher ก็จะทำอธิบายให้ใหญ่ๆขึ้น เห็นไหมคะ เลย เขาบอกว่า ถ้านักเรียนดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวแล้ว ถ้านักเรียนปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามที่ teacher พูดไปเมื่อกี้ มันจะเกิดผลยังไง อ่า เรามาดู ถ้านักเรียนปฏิบัติตาม ผลต่อตนเองจะเกิดอะไรขึ้นคะ แน่นอน ปลอดภัยจากเชื้อโรค ปลอดภัยจากโควิด อ่า ถ้าต่อครอบครัว สมาชิกในครอบครัวเราก็จะมีสุขภาพที่ดี ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติล่ะ ถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติ เอ๊ะ วันนี้ขี้เกียจจังเลยไม่ทำดีกว่า วันนี้รู้สึกว่าไม่อยากทำเลย ไม่ทำดีกว่า อ่า ผลก็จะตรงกันข้าม อ่า เรามาดู อ่า ทำไงคะ เป็นไง อ่า อาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยง่ายๆ ใช่ไหมคะ อาจเกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย เหมือนกัน สมาชิกในครอบครัว ถ้าเราไม่ปฏิบัติผลต่อครอบครัวเลยก็คือสมาชิกในครอบครัวของเราก็จะเจ็บป่วยได้ง่าย แล้วถ้านักเรียนดูแลของใช้ส่วนตัวของตัวเองได้อย่างถูกวิธีจะเกิดผลดียังไง อ่า จะมีอายุการใช้งานได้ยาวนาน ของใช้ส่วนตัวจะมีอายุการใช้งานได้ยาวนานนะคะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะลูก อ่า ถ้าเสร็จแล้วนะคะ teacher ขอ อ่า ขอมาสอนที่หน้านี้ จะจบแล้วลูก จะจบแล้ว นี่ อ่า การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ อ่า เรารู้เลยว่าการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ อ่า ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบหก หน้าที่สิบหก อ่า หน้าที่สิบหกนะคะลูก การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ อ่า สิ่งของเครื่องใช้ก็อย่างเช่นเสื้อผ้า โต๊ะเขียนหนังสือ กระเป๋านักเรียน อ่า ที่เราใช้เป็นประจำทุกวันนะลูก นั่นแหละ คือการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ที่เราจะต้องมาเก็บว่า เอ๊ะ เสื้อผ้าเก็บยังไง โต๊ะหนังสือเก็บยังไง อ่ะ ทีนี้ teacher ขอยกตัวอย่างเป็นการจัดกระเป๋านักเรียนของเด็กๆ นะ แน่นอน เกิดขึ้นกับเราแน่นอนการจัดกระเป๋านักเรียน อ่า เห็นไหมคะ เขาบอกว่ากระเป๋านักเรียนเป็นของใช้สำหรับอุปกรณ์การเรียน ใช่ไหมคะ อ่า ใช้ใส่อุปกรณ์การอย่างเช่น สมุด หนังสือ ดินสอ ปากกายางลบ ไม้บรรทัด อุปกรณ์ทุกอย่างที่นักเรียนนำมาโรงเรียน และสามารถนำมาโรงเรียนได้ทุกวัน นำกลับบ้านได้ทุกวัน ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้การจัดกระเป๋านักเรียน นักเรียนเปิดมาที่หน้า หน้าสิบเก้า หน้าสิบเก้านะคะลูก อ่า ตัวอย่างของเราอยู่ตรงนี้ อันนี้ teacher ไม่ได้ขึ้นสไลด์ให้เนาะ เพราะว่า teacher สรุปย่อมาให้เราแล้ว อ่า การจัดกระเป๋านักเรียน เราต้องทำยังไง หนึ่ง มีการวางแผน การวางแผนทำงาน การวางแผนการจัดกระเป๋านักเรียน อ่า เราวางแผน เพื่ออะไรคะ เพื่อให้กระเป๋านักเรียนของเราไม่หนักมากจนเกินไป ไม่ใช่ว่าวันเรียนแค่เจ็ดวิชา เอามาหมดเลยสิบวิชา หนักไหมคะ หนัก ถ้าเกิดเราจัดตารางเรียนมา มันก็สะดวกสบายต่อการเดินทาง สะดวกสบายต่อการใช้งาน หาแต่ละวิชาได้ง่ายๆ ใช่ไหมคะลูก อ่า ทีนี้เรามากำหนดวิธีการจัดกระเป๋านักเรียน หนึ่งเลย ก่อนที่เราจะจัดกระเป๋านักเรียนได้ เราต้องมีอะไรลูก ตารางเรียน เราต้องมีตารางเรียน คุณครูประจำชั้นจะติดไว้ให้หนูตรงหน้าห้องว่าอ่ะวันจันทร์หนูเรียนวิชานี้วิชาแรก อ่าสิบโมงหนูไปเรียนคาบที่สองวิชานี้นะกับ teacher อ่า ถ้าเกิดเรามีตารางเรียนง่ายเลยทีนี้ อ่า พอเรามีตารางเรียนแล้วเราก็ต้องเตรียมหนังสือสมุดตามตารางเรียน อ่า มีเรียนภาษาไทยก็จัดภาษาไทย มีเรียนคณิตก็จัดคณิต ใช่ไหมคะ ทีนี้พอจัดอุปกรณ์การเรียน แล้ว เราก็ควรแยกประเภทหนังสือสมุดหรืออุปกรณ์การเรียนออก เห็นไหมคะ กระเป๋านักเรียนเราอ่ะ อันใหญ่เลย อ่า ชั้นที่มันเป็นชั้นใหญ่ๆ เราก็เอาสมุดหนังสือเข้าไปใส่ได้ แต่ชั้นเล็กๆ เราอาจจะเก็บเป็นกล่องดินสอ หรือถ้าเราไม่ได้มีกล่องดินสอ อ่า เราอาจจะเก็บดินสอยางลบไม้บรรทัดไว้ในชั้นเล็กๆก็ได้เวลาเปิดหยิบง่ายใช่ไหมคะ พอนักเรียนจัดเก็บหนังสือสมุดอุปกรณ์การเรียนลงกระเป๋าเสร็จแล้ว นักเรียนต้องทำยังไงคะ นี่เลยเข้าสู่ขั้นตอนนี้เลย การประเมินผลการทำงาน อ่า พอนักเรียนวางแผนเสร็จ วางแผนเสร็จเราก็ต้องปฏิบัติ อ่า เมื่อมีการวางแผนก็ต้อง ก็จะต้องมีการปฏิบัติและก็ลงมือทำ อ่า เราก็จะเตรียมกระเป๋านักเรียนตามแผนที่เราวางไว้ พอเราเตรียมเสร็จ นี่เลยขั้นท้าย การประเมินผลการทำงาน ให้นักเรียนตรวจดูกระเป๋านักเรียนที่จัดเก็บ ว่ามันมีสมุดไหม มีหนังสือที่เราต้องการไหม มีวิชาที่เราจะต้องใช้เรียนไหม อุปกรณ์ อุปกรณ์การเรียนเราครบไหม ตารางเรียนเราจัด ถูกต้องไหม เราเว้นวิชาไหนไปหรือเปล่า เราข้ามวิชาไหนไปหรือเปล่า หรือว่าเราจัดไว้แล้ว แต่เราหยิบดินสอมาใช้ก่อน แล้วเราเก็บไว้ที่เดิมไหม เอาใส่กระเป๋าไว้เหมือนเดิมไหม ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูข้อบกพร่องในข้อบกพร่องว่า เอ๊ะ ฉันลืมไหมนะ เพื่อที่เราจะได้เตรียม การกลับมาใช้ใหม่ใช่ไหมคะ อ่า วางแผน ถ้า อ่า วันนี้วันอาทิตย์ อ่า สมมติว่าวันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ อ่า วันอาทิตย์เราต้องเตรียมไว้แล้ว เพื่ออะไรคะ เพื่อวันจันทร์ตอนเช้าเราต้องเร่งรีบ จัดหาวิชาอะไรเนาะ เรียนอะไรเนาะ ทำยังไงเนาะ เราจะได้ไม่ต้องรีบวุ่นใช่ไหมคะ เราจะได้มีเวลา อ่ะ กินข้าวมาโรงเรียน นั่งรอรถรับส่ง รอคุณพ่อคุณแม่มาส่งใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือการจัดเก็บสิ่งของ แล้วก็สำหรับวิชาการงานวันนี้นะคะ teacher ก็ ขอจบการสอนกับนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะอ่าอย่าลืม สำหรับนักเรียนคนไหนที่หนูยังไม่ได้มาโรงเรียนนะคะ teacher ให้หนูตามงานที่หนูค้างนะลูก มันไม่เยอะค่ะ มันไม่เยอะนะคะ ให้หนูตามงาน ที่ teacher ให้เป็นการบ้านที่ teacher ให้ไปนะคะ ที่ teacher ปั๊ม งานเป็นการบ้านย้อนหลังให้ให้เด็กๆตามงานให้ teacher ด้วยนะคะ อ่าสำหรับการจัดตารางเรียน ในเมื่อนักเรียนรู้แล้วเรียนแล้วเข้าใจแล้ว วันเปิดเรียนถ้าเกิดเราได้มาเจอกันนะคะ ให้เด็กๆจัดตารางเรียนตามที่ teacher บอกนะคะ แล้วในห้อง teacher จะเช็คว่าใครทำตามใครไม่ทำตาม ถ้าคนที่ทำตาม teacher ก็จะมีคะแนนให้ แต่ถ้าใครไม่ได้จัดตารางเรียนมา teacher ก็จะหักคะแนน โอเคไหมคะ อ่าถ้าอย่างนั้นสำหรับวันนี้ teacher ก็ต้อง จบการสอนเพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ